สวัสดีครับ อ่า รีวิวนะครับ ตัวนี้ ที สามสิบ เครื่องยนต์สองจังหวะนะครับ รถพรวนสองจังหวะ อ่ะ อ่า ต้องดันทางนู้น ดันทางนี้ เออ โอเค ติดได้เลยครับ อ่า ลองเล่นดูนะครับ ก็คือ ถ้านึกไม่ออกว่าเครื่องยนต์สองจังหวะเป็นแบบไหนก็เครื่องตัดหญ้าพ่นยานะครับ เวลามีปัญหาเวลาอะไรซ่อมง่ายนะครับพวกนี้ ควันนี่ปกตินะครับ เพราะว่าเป็นระบบสองจังหวะนะครับ ไม่ใช่สี่นะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องนะครับ แต่เมื่อกี้ที่เท่าที่ลองมาดูชอบใจเรื่องรอบรอบปั่นพรวนนะครับ เร็วดีนะครับ อ่ะผมลองดูดิรอบพรวนเร็วเลยนะครับอ่ะใส่เกียร์ว่างก็ได้ ใส่เกียร์ว่างแล้วลองรอบพรวนให้ดูหน่อย อ่ะบีบเลย เออ เร่งเครื่องหน่อย อ่ะพรวนดิน รอบไวดีนะครับ ไวมากเลยนะครับ เร็วดีนะครับ อ่าโอเค สรุปก็คือ โดยระบบโดยรวมมันก็น่าใช้จริงนะครับตัวนี้ ครับ อะไหล่การซ่อมก็ไม่ยากนะครับ เหมือนเครื่องตัดหญ้าทั่วไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจแจ้งได้นะครับ ขอบคุณครับ